านชาวบ้านนะครับ ที่น้ำท่วมเมื่อวานก็ขึ้นสูงมากนะครับมีเรือมีอะไรด้วยนะเออ นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์วันนี้ครับ แต่โดยรวมน้ำก็ลดลงแล้วครับ เมฆอะไรก็เบาบางไปเยอะมากนะครับท้องฟ้าสวยเลยครับท้องฟ้าวันนี้สวยมาก ดูสะอาดตาเลยครับขับรถวันนี้ก็โอเค แต่ไม่รู้ว่ากันก็สถานะสภาพอากาศแต่ละวันก็ต้องติดตามถึงการเดินทางนะครับบางครั้งก็อาจจะช่วงฝนตกเนาะอาจจะมีน้ำนะครับนะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับ เพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปครับ ก็เป็นเป็นที่ข้ามสะพานเนาะน้ำมาเยอะครับเพราะเมื่อวานมีทั้งน้ำป่านะฮะแล้วก็น้ำแม่น้ำสายหลักด้วยครับ ที่มาเสริมกันนะครับ ก็ทำให้ท่วมบ้านเรือนราษฎรเยอะแยะแถวบ้านผมนะครับ แต่บ้านผมที่ผมอยู่มันอยู่ที่สูงไม่ท่วม แต่บ้านของญาติพี่น้องนะครับ ที่อยู่ที่นะครับนะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับ เพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปนะครับ ก็น่าจะดีขึ้น นะครับ บรรยากาศก็ดีน้ำก็แห้งแล้วครับ น้ำก็แห้งแล้วท้องฟ้าก็โปร่งมากครับ ไม่มีเมฆแล้วตอนนี้น้ำป่าไหลหลากเมื่อวานก็มีน้ำป่ามีต้นไม้โค่นล้มนะผมมาไม่ได้ทางนี้ผมต้องกลับเข้าไปอีกทางนึงอ้อมในเมืองนะครับ ก็อ้อมไกลอยู่ใช้เวลากันก็สถานะสภาพอากาศแต่ละวันก็ต้องติดตามเลยนะครับ ท้องทุ่งนาน้ำเต็มหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้น้ำเข้าหมดเลยฮะดู ยิงไอ้ทุ่งเหล่านี้เป็นทุ่งนานะครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมเต็มเมื่อวานน้ำขึ้นถนนหมดเลย ก็ทำให้ท่วมบ้านเรือนราษฎรเยอะแยะแถวบ้านผมนะครับ แต่บ้านผมที่ผมอยู่มันอยู่ที่สูงไม่ท่วม แต่บ้านของญาติพี่น้องนะครับ ที่อยู่ที่เลยนะครับ ท้องทุ่งนาน้ำเต็มหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้น้ำเข้าหมดเลยฮะดู ยิงไอ้ทุ่งเหล่านี้เป็นทุ่งนานะครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมเต็มเมื่อวานน้ำขึ้นถนนหมดเลยว่า ตอนขึ้นเขาขึ้นดอยจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ แต่ยังยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ อืม นะครับ ก็น่าจะดีขึ้น นะครับ บรรยากาศก็ดีน้ำก็แห้งแล้วครับ น้ำก็แห้งแล้วท้องฟ้าก็โปร่งมากครับ ไม่มีเมฆแล้วตอนนี้น้ำลงแล้วนะครับ น้ำลงแล้ว นะครับ ก็สวัสดีตอนเช้ากับทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนเนาะก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะนะครับนะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับ เพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปปีนี้รู้สึกว่า น้ำชุ่มฉ่ำมากนะครับ ดูน้ำเต็มทุ่งนาหมดน้ำ น้ำเข้าหมดเลยครับ เมื่อวานนี้ตรงนี้น้ำรับถนนนะครับ ข้ามไม่ได้ น้ำขึ้นหมดเลยท่วมหมดเลยครับอืม นี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับฝนหยุดแล้วครับท้องฟ้าก็โปร่งๆแล้วไม่น่าจะตกแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ตอนบ่ายหรือตอนเย็นถ้ามืดมา เวลาเกือบสองชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะครับ พอฝนก็ตกเนาะขับไปกันไม่ได้แล้วก็มีน้ำไอ้ป่าลัดถนนอะไรด้วยเมื่อวานวันนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับ ฝนอะไรก็น่าจะหยุดตกกัน <laughs> สวนลำไยนะน้ำก็ท่วมหมดเลยครับดีว่าเขาเก็บผลผลิตหมดแล้วนะครับสวนลำไยเนาะ น้ำก็เข้าครับท่วมหมดเลยกันอยู่เยอะแยะแต่ผมขี้เกียจไปเอามาครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของเอาคลิปคนอื่นมาเนาะ ก็เลยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงแต่ว่า ตกมาอีกน้ำก็จะขึ้นอีกตอนนี้น้ำก็ลงแล้วครับ เมื่อวานเส้นนี้มาไม่ได้นะครับเมื่อวานน้ำตัดถนนหมดเลย แต่วันนี้ก็โอเคนะครับมาได้นะครับกันอยู่เยอะแยะแต่ผมขี้เกียจไปเอามาครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของเอาคลิปคนอื่นมาเนาะ ก็เลยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า น้ำชุ่มฉ่ำมากนะครับดูน้ำเต็มทุ่งนาหมดรวมถึงการเดินทางนะครับบางครั้งก็อาจจะช่วงฝนตกเนาะอาจจะมีน้ำ ครับสวัสดียามเช้าครับเช้าวันพฤหัสครับวันนี้อากาศสดใสครับเมื่อวานโอ้โหฝนตกหนักมากทั้งวันทั้งคืนน้ำท่วมเลยครับ วันนะครับก็น่าจะดีขึ้น นะครับ บรรยากาศก็ดีน้ำก็แห้งแล้วครับน้ำก็แห้งแล้วท้องฟ้าก็โปร่งมากครับไม่มีเมฆแล้วตอนนี้ว่า ตอนขึ้นเขาขึ้นดอยจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับแต่ยังยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ จริงๆแถวนี้เป็นนาข้าวนะครับ ในสวนลำไยครับลำไยน้ำก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับดูนะ โอ้โหเยอะเลยนะครับ <laughs> ในสวนลำไยครับที่บ้านอยู่เยอะแยะแต่ผมขี้เกียจไปเอามาครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของเอาคลิปคนอื่นมาเนาะ ก็เลยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงแต่ว่าต่ำนะครับก็น้ำก็อยู่ตอนนี้น้ำยังขังอยู่เลยนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่าย นะครับอยู่นะครับเมื่อวานก็ตัดถนนถนนใช้ไม่ได้เมื่อวานนะครับวันนี้ก็น้ำเลยนะครับ ท้องทุ่งนาน้ำเต็มหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้น้ำเข้าหมดเลยนะดู ยิงไอ้ทุ่งเหล่านี้เป็นทุ่งนานะครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมเต็มเมื่อวานน้ำขึ้นถนนหมดเลยนะครับก็ ต้องดูแลกันไปครับมีเเรื่องอะไรก็ดูแลกันนะครับดู ส่วนลำไยนะน้ำก็ท่วมหมดเลยครับดีว่าเขาเก็บผลผลิตหมดแล้วนะครับส่วนลำไยเนาะ น้ำก็เข้าครับท่วมหมดเลย ส่วนลำไยนะน้ำก็ท่วมหมดเลยครับดีว่าเขาเก็บผลผลิตหมดแล้วนะครับส่วนลำไยเนาะ น้ำก็เข้าครับท่วมหมดเลย ก็ทำให้ท่วมบ้านเรือนราษฎรเยอะแยะแถวบ้านผมนะครับแต่บ้านผมที่ผมอยู่มันอยู่ที่สูงไม่ท่วมแต่บ้านของญาติพี่น้องนะครับที่อยู่ที่นะครับก็ ต้องดูแลกันไปครับมีเเรื่องอะไรก็ดูแลกันนะครับดูน้ำป่าไหลหลากเมื่อวานก็มีน้ำป่ามีต้นไม้โค่นล้มนะผมมาไม่ได้ทางนี้ผมต้องกลับเข้าไปอีกทางนึงอ้อมในเมืองนะครับก็อ้อมไกลอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้ ก็เป็นประสบการณ์นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีทันใดภัยธรรมชาติเนาะเป็นอุทกภัยครับเป็นอุทกภัยว่าตอนขึ้นเขาขึ้นดอยจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับแต่ยังยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับอืมนะครับนะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับเพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปครับก็ ต้องดูแลกันไปครับมีเเรื่องอะไรก็ดูแลกันครับดู ครับสวัสดียามเช้าครับเช้าวันพฤหัสครับวันนี้อากาศสดใสครับเมื่อวานโอ้โหฝนตกหนักมากทั้งวันทั้งคืนน้ำท่วมเลยครับ วันครับ เมฆอะไรก็เบาบางไปเยอะมากท้องฟ้าสวยเลยครับท้องฟ้าวันนี้สวยมาก ดูสะอาดตาเลยครับขับรถวันนี้ก็โอเคแต่ไม่รู้นี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับฝนหยุดแล้วครับท้องฟ้าก็โปร่งๆแล้วไม่น่าจะตกแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ตอนบ่ายหรือตอนเย็นถ้ามืดมา สวนลำไยครับน้ำก็ท่วมหมดเลยครับดีว่าเขาเก็บผลผลิตหมดแล้วนะครับสวนลำไยเนาะน้ำก็เข้าครับท่วมหมดเลยเวลาเกือบสองชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะครับ พอฝนก็ตกเนาะขับไปกันไม่ได้แล้วก็มีน้ำไอ้ป่าลัดถนนอะไรด้วยเมื่อวานน้ำลงแล้วนะครับน้ำลงแล้ว นะครับก็สวัสดีตอนเช้ากับทุกท่านนะครับช่วงนี้ฤดูฝนเนาะก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะรวมถึงการเดินทางนะครับบางครั้งก็อาจจะช่วงฝนตกเนาะอาจจะมีน้ำเนาะเมื่อวานตรงนี้ก็น้ำลัดมาเลยครับ ข้ามไม่ได้ครับน้ำตัดถนนหมดเลยเนาะเมื่อวานตรงนี้ก็น้ำลัดมาเลยครับ ข้ามไม่ได้ครับน้ำตัดถนนหมดเลยว่า ตอนขึ้นเขาขึ้นดอยจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับแต่ยังยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับอืมเนาะเมื่อวานตรงนี้ก็น้ำลัดมาเลยครับ ข้ามไม่ได้ครับน้ำตัดถนนหมดเลยนะครับนะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วครับแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับเพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปน้ำลงแล้วนะครับน้ำลงแล้ว นะครับก็สวัสดีตอนเช้ากับทุกท่านนะครับช่วงนี้ฤดูฝนเนาะก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะเวลาเกือบสองชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะครับ พอฝนก็ตกเนาะขับไปกันไม่ได้ แล้วก็มีน้ำไอ้ป่าลัดถนนอะไรด้วยเมื่อวานนะครับนะฮะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับ เพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปครับ เมฆอะไรก็เบาบางไปเยอะมากนะท้องฟ้าสวยเลยครับท้องฟ้าวันนี้สวยมาก ดูสะอาดตาเลยครับขับรถวันนี้ก็โอเค แต่ไม่รู้นี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับฝนหยุดแล้วครับท้องฟ้าก็โปร่งๆแล้วไม่น่าจะตกแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ตอนบ่ายหรือตอนเย็นถ้ามืดมานะครับนะ ตอนนี้น้ำลงไปแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่ลงหมดนะครับ เพราะว่าน้ำก็ยังนี่อยู่นะจริงๆแถวนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นทุ่งน้ำไปแล้วกันก็สถานการณ์สภาพอากาศแต่ละวันก็ต้องติดตามกันอยู่เยอะแยะแต่ผมขี้เกียจไปเอามาครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของเอาคลิปคนอื่นมาเนาะ ก็เลยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงแต่ว่าทุกท่านก็ต้องติดตามนะครับ ว่าอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านสวัสดียามเช้าครับผมสวัสดีครับครับ ก็เป็นเป็นที่ข้ามสะพานเนาะน้ำมาเยอะครับเพราะเมื่อวานมีทั้งน้ำป่านะฮะแล้วก็น้ำแม่น้ำสายหลักด้วยครับที่มาเสริมกันนะครับ ว่า ตอนขึ้นเขาขึ้นดอยจะเป็นยังไงอันนี้ยังไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็มาได้ระยะ